ถามนิดเดียว ย้อนกลับไปนิดนึงเอาประวัตินิดหน่อยคุณเอกราช
อืม
หลายท่านที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย เอ่อเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
อายุ
ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ค่ะ
สิบเจ็ด
เป็นคนเชียงใหม่
เป็นคนเชียงใหม่ทำงานที่
ที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนค่ะ
สาวโรงงาน
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว
ก็ จับคนชนไม่ได้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคือ สภาพ คือเหมือนเรา เราต้องเดินไม่ได้ตลอดชีวิตอะค่ะ
ไม่รู้สึก
ค่ะ สมัยก่อนครอบครัวของพื้นฐานครอบครัวเป็นพื้นฐานครอบครัวยากจนค่ะ
อืม
คือแววไม่ได้เรียนจบแค่ป หก มีน้องสาวหนึ่งคนห่างกันเก้า เก้าปี
อืม
แล้วแววก็ไม่ได้เรียนต่อ ก็ต้องไปทำงานโรงงาน
อืมจบแค่ป หก
ใช่ค่ะ
ได้เรียนแค่นั้นเพราะว่าไม่มีกำลัง
ใช่ค่ะ
ไปทำงานโรงงาน
ค่ะ ก็เริ่มเป็นเสาหลักทำงานได้สองปี สมัยก่อนเขาให้ทำงานตอนอายุสิบห้าได้
อืม
ตอนปีสองพัน แววเจ็บปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สิบห้าทำงานแล้ว
ค่ะ สิบห้าทำงานแล้วค่ะ
แล้วสองปี
ค่ะ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุตอนเช้า ไปทำงานตอนเช้าค่ะ ถูกรถชน แล้วก็ เดินไม่ได้ แล้วก็รับตัวเองไม่ได้ ก็เหมือนสิ่งที่รับตัวเองไม่ได้ เพราะเรารู้ว่า กว่าเราจะ ผ่านความลำบากที่จะดูแลครอบครัว เริ่มดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักให้ครอบครัวแล้ว ได้แล้ว
อืม
แต่เราต้องกลับมานับ นับ นับหนึ่งไม่ได้นะคะ
คือตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันไม่รู้จะไปนับหนึ่งไง
ค่ะ
มันนับหนึ่งไม่ได้เพราะเดินไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ค่ะ เดินไม่ได้ แล้วก็เงินก็ไม่มี
อืม อืม
ก็เลยแบบพอรู้ว่า พอรู้อีก รู้ตัวตอนเดือน เดือน เดือนที่สอง
อืม
ว่าทำไมขาเราถึงยกไม่ได้
อืม
แล้วระบบทุกอย่างพังหมดเลย ระบบขับถ่ายอะไรพังหมดเลย เราทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
พอเรารู้แล้วเราก็แบบเหมือนหาวิธีทำยังไง คืออยากตายอย่างเดียวค่ะ คือพยายามจะกระโดดตึกตายค่ะ
อืม
คือมองว่าถ้าเรา คือ
คือจากที่เป็นเสาหลักกลายเป็นภาระแล้วเนี่ย
ค่ะ เป็นภาระถ้าเรา
กลัวเป็นภาระครอบครัว
ค่ะ เป็นเลยล่ะค่ะ ตอนนั้น คิดว่าตัวเองเป็นภาระเลยค่ะ
อืม
ถ้าเราตายไป แม่กับพ่ออาจจะดูแค่น้องพออย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้น
อืม
แต่โชคดีนะคะ ที่ แม้แต่กำลังที่จะกระโดดลงมันยังไม่ถึงค่ะ กำลังไม่ถึง
อืม
พยายามอยู่ค่ะ แต่จังหวะที่ตอนนั้น คุณแม่มาเจอพอดีตอนนั้น จำเหตุการณ์ไม่ได้
คือกำลัง ถัดตัวไปเพื่อจะทำ
ค่ะ จะทำแล้ว มัน
แรงเราไม่ถึง
พยายามอยู่ค่ะ มันอาจจะใกล้ละ แต่แบบมัน หนักค่ะ ตอนนั้นหนัก นึกแล้วแบบรู้สึกแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะดีนะที่แววผ่านจุดนั้นได้ที่แววไม่ตาย
แม่บอกว่าไงพอมาเจอจำได้ไหม
แม่จำได้ค่ะแม่ตีค่ะแม่หยิก แม่แบบเหมือนร้องไห้ไปด้วยเหมือนประมาณว่าเขาเขาเลี้ยงมาตั้งสิบเจ็ดปี
อืม
เขาจะทำไมเขาจะเลี้ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงทำแบบนั้นอะไร แล้วก็จะแบบก็ร้องไห้กันตีเราด้วยอย่างเงี้ยแม่ตีเราด้วยอะค่ะตอนนั้น
ตีจริงหยิกจริง
หยิกจริงค่ะ
โกรธจริง ทำไมถึงจะมาคิดว่าจะมาเป็นภาระ
โกรธค่ะ ค่ะ
เลี้ยงมาตั้งสิบเจ็ดปีก็เลี้ยงมาได้
ค่ะ
ทำไมจะเลี้ยงต่อไม่ได้
ค่ะตอนนั้นจำได้
นานไหมกว่าจะหลุดว่าเออไม่ได้แล้วทำอย่างนี้ไม่ได้
มา ก็ตอนนั้นเลยค่ะ
ครั้งนั้นเลย
ค่ะ ก็ไม่ทำ แต่ความทุกข์ก็อยู่ในใจตลอดแต่ก็ไม่ทำอีกแค่ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบดูแลตัวเองได้ก่อนค่ะ
ทีละ step นะ ทำไงไม่ให้เป็นภาระ
ค่ะ
จากเคยเป็นเสาหลัก
ค่ะ
เป็นภาระถ้าดูแลตัวเองได้จะได้ไม่เป็นภาระ
ค่ะ
แล้วยังไง
ก็อยู่โรงพยาบาลสิบเอ็ดเดือนค่ะ
อือ
คุณหมอจะฝึกใส่ให้นั่งใส่เสื้อผ้าเอง ระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแลตัวเองให้ได้แล้วก็พยายามฝึกพยายามฝึกใช้ตั้งสิบเอ็ดเดือนนะคะอยู่โรงพยาบาลหนักมากเป็นหนักมากๆค่ะตอนนั้นร่างกายหนัก
อืม คือมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนแรก
คือว่าต้องตัดกระดูกสะโพกไปต่อกระดูกหลังเพราะมันเละหมดแล้วทับเส้นประสาทอะค่ะ หนักมากๆตอนนั้น หนัก
แล้วก็มาค้นพบ
คือด้วยความเป็นจังหวะชีวิตแววด้วยค่ะที่แววมีโอกาสได้ไป อยู่ ตอนแรกคือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มมีปัญหากัน
อืม
ปัญหาไม่จบไม่สิ้นค่ะพ่อกับแม่ก็ต้องเลิกกัน
อืม อืม
แล้ว พ่อดูแลแววไม่ได้ก็คือแววต้องไปอยู่สถานที่ตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นสถานสงเคราะห์ต้องไปอยู่ค่ะ ฟังวิทยุสมัยก่อนมีวิทยุ
อืม
ก็ฟังก็เขียนจดหมายไปหน้าที่แห่งหนึ่งก็คือศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝนอำเภอแม่แตงเป็นหน่วยงานของรัฐค่ะ
อันนี้ให้เครดิตเขา
ใช่ค่ะที่นี่คือเป็นที่ ที่ทำให้ชีวิตแววรู้จักกับคุณค่ารู้จักว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนพิการหนึ่งเดียวในโลก ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนพิการหนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำเพราะว่าชีวิตเราไม่เคยคือเราไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะคะสมัยก่อนเรา
อืม
ความแข็งแรงของความที่เรายากจนเราไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลเราก็จะไม่เคยเห็นคนพิการไม่เห็นอะไรเราเขาเห็นแต่ตัวเราว่าพิการหนึ่งเดียวในโลก
เหมือนเราเป็นหนึ่งศูนย์กลางจักรวาลเรามีคนเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ พอไป
เขาก็สอนให้รู้ว่า
ค่ะ
มันมีอีกต้องเยอะ
ค่ะพอไปศูนย์ที่เนี่ยศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝนเนี่ยปรากฏว่าเป็นศูนย์ฝึกอาชีพของหน่วยงานของรัฐค่ะเราไปโหคนพิการเยอะค่ะมีคนพิการตาบอดแขนขาด
อืม อืม
ขาขาด หูหนวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเขาฝึกเขามีศูนย์ฝึกอาชีพคือแววเรียนคอมพิวเตอร์มีเย็บผ้ามีศิลปะมีอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
คอมพิวเตอร์เย็บผ้า ศิลปะอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะที่นั่น
อันนั้นก็อย่างน้อยคือเราไม่ได้มีเราคนเดียว
ใช่ค่ะ
มีคนที่เขาพิการ
ค่ะก็เลย
อีกมากมายหนักกว่าเบากว่าแล้วแต่
ใช่ค่ะก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันเหมือน อืม ปลด ปลดช่วงหนึ่งของเราอะค่ะ แต่ความทุกข์ก็ยังอยู่ในใจอยู่ดี
ทุกข์ ใครก็ต้องเข้าใจมันไม่มีทางปลดได้หรอก
ค่ะ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีคนเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกอาย ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือระยะเวลาเรา เรา เราเสียเวลาอยู่บ้านสี่ปีเต็มๆนะคะ
อืม
ไม่ออกจากห้องเลย ไปไหนสมมติว่าไปโรงพยาบาลต้องเอารถเข็นพับ แล้วก็นอน คือรับตัวเองไม่ได้ มันอาย มันอะไรไม่รู้ค่ะ ตอนสี่ปีแรกค่ะ พอมาอยู่ อยู่ศูนย์เนี้ย
ศูนย์ฝึกอาชีพ
ค่ะ ศูนย์ฝึกอาชีพก็มีคนพิการเหมือนกัน เราเริ่มเรียนรู้ เริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เริ่มไปไหนกับเพื่อนได้อย่างเงี้ย มันเริ่มเปลี่ยน
คือตอนแรกกลัวอายทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
เก็บตัวสี่ปี
ค่ะ
โอ้แล้วไปจะไปอะไรเย็บผ้าคอมพิวเตอร์ แล้วมากีฬาได้ไงฟันดาบอ่ะ
โอกาสอีกแล้วค่ะ คือก็อยู่ที่นี่ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ
อืม
คือเรื่องของเรื่องเขาจะมีอีกสองปีก็จะมีการแข่งขัน เฟสปิกเกม ก็คือเอเชียนเกมจัดที่ธรรมศาสตร์
อืม
ไทยเป็นเจ้าภาพ
อืม
เขาจะต้องเตรียมพร้อม
คือมันจะคู่กับเอเชียนเกมคือเฟสปิกเกมเหมือนกับพาราลิมปิกคู่กับโอลิมปิกอ่ะ
ค่ะ
จัดที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะที่ธรรมศาสตร์
แล้ว อืม
ก็มีชมรมล้านนาในเชียงใหม่ของคนพิการนะคะ เขาก็เข้ามาที่ศูนย์ คือหานักกีฬา
อืม
ตอนนั้นวีลแชร์บาสเกตบอล เพราะว่าฟันดาบยังไม่เข้ามา ตอนนั้น อ่า ตอนช่วง ช่วงที่เราอยู่ตรงนั้นนะ กีฬาฟันดาบยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
อืมอืม
ก็มาหานักกีฬาเพื่อจะไปเล่นบาส
บาส
วีลแชร์บาสค่ะ
อืม
คือมีเหมือนมี มี มี มีพี่รุ่นพี่อ่ะ รุ่นพี่ที่หยาดฝนเนี่ย ที่เขาเรียกว่าหยาดฝนนะคะ
อืม
อ่า แบบมา มาพูด ก็จะมีแบบรุ่นพี่เข้ามาเยี่ยมน้อง
อืม
แล้วก็พูด พูดสร้างแรงบันดาลใจให้เราบอกว่าเนี่ย เขาจบที่นี่ เขาไปเรียนต่อ แล้วเขาเล่นกีฬาตอนนั้นเขาเล่นเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาเป็นทีมชาตินะ เขาเหมือนเล่าให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ย พอได้ยินปุ๊บ มัน มันรู้สึกแบบออกมาเลยอะค่ะ แบบ เอ้ย เรา เราเล่นกีฬาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาบอกว่าถ้าเราเล่นกีฬาเราเล่นทีมชาติ เราจะได้อะไรอย่างเงี้ย แบบ ไอเดียออกมาเลยว่าเราอยาก อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มุ่งเป้าเลยทีนี้
มุ่งเป้า พอชมรมล้านนามาหานักกีฬาบาส ก็เป็นคนแรกที่ยกมือขอ ขอ ขอเล่นด้วย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็จะมารับเราเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ศูนย์ไปซ้อมอะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็มีโอกาสมา มา มา มากรุงเทพ มาแข่งกีฬาแห่งชาติของ
แข่งประเภทอะไรตอนนั้น
บาสอยู่ค่ะ
วีลแชร์บาส
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อย
อืมอืม
สามสิบเก้า ค่ะ ตอนนั้น
อืม ก็เข้าสู่กีฬา
ค่ะ
และต่อมาถึงค่อยเป็นฟันดาบ
เป็นแฟนดาบก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
โอ้
เนื่องจาก เหมือน เหมือนประเทศเพื่อนบ้าน คือฮ่องกงอยากให้บรรจุกีฬานี้เข้าไป
อืม
เขาก็เลยมาอบรมเรา
อืม
ทาง
จะได้มีชาติส่ง
ใช่ ทางเชียงใหม่ก็ส่งนักกีฬาบาสไปอบรมหมดเลย มีแววคนเดียวเลือกฟันดาบคนอื่นไม่ ไม่เลือกค่ะ เขาเลือกบาสเหมือนเดิม
แม่คุณทำไมถึงชอบดาบ
แวว เพราะว่า คนที่มาอบรมบอกว่าเนี่ย ฉันจะเห็นเธอในพาราลิมปิก เขาบอกอย่างนั้น
คนฮ่องกงเนี่ยเหรอ
ค่ะที่เขามาอบรมให้เราเขาเอาอุปกรณ์มาให้หมดเลยแล้วก็เอาโค้ชมาอบรมให้เรา
ฉันจะเห็นเธอในพาราลิมปิก
แน่นอนเขาบอก
อ่าไม่ใช่วันนี้ต้องนึกย้อนไปวันนั้น
ค่ะ
พาราลิมปิกคือโอลิมปิกนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนั้นขนาดเฟสปิกเกมนะที่ไปเริ่มอ่ะ
ค่ะ
นี่พูดถึงพาราลิมปิกเลย
ค่ะเขาพูดถึงตรงนั้นเลยค่ะ
โค้ชฮ่องกง
อืม
ค่ะ
เห็นบอกฝึกแววแป๊บเดียวคือได้เลยเล่นได้เลย
เขาอบรมเจ็ดวันนะคะแววด้วยความที่เราเป็น กีฬาบาสมาก่อนคนที่เริ่มต้นกีฬาบาสจะเล่นกีฬาทุกอันได้หมดเลย
เหมือนเป็นพื้นฐานได้ได้เหรอ
เป็นพื้นฐานค่ะเพราะมันหนักกีฬาวีลแชร์บาสหนักค่ะ คือแป้นก็ปกติหมดเลยไม่ได้ลดลงมาอย่างเงี้ยเราต้องชุดให้ถึงเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วใช้ทั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้ทุกส่วนของร่างกายที่ใช้ได้อะ
ค่ะ ใช่ เอ่อนั่น
แล้วเร็วด้วย
ใช่ค่ะเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆเลยค่ะถ้าใครเล่นวีลแชร์บาสมาก่อน
อ๋ออ่าเผื่อใครสนใจ วีลแชร์บาสจากประสบการณ์ของเจ้าของเหรียญทอง
ค่ะ
อาพาราลิมปิกสถิติโลก เธอบอกมันคือพื้นฐานของกีฬาหลายอย่าง
ค่ะ
รวมถึงฟันดาบ
ค่ะคือชีวิตแววมันพอเฟสปิกครั้งแรกคือเล่นเล่นในนามเลือกฟันดาบแล้วแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
ได้เหรียญทองในแมตช์นั้นแต่ด้วยด้วยสมัยก่อนเนาะไม่ว่าจะเงินรางวัลอะไรมันก็ไม่ได้มากมาย
อืม อืม อืม
แววก็ต้องเงินได้มาก็ต้องให้พ่อแม่เพราะว่าช่วง พ่อแม่ก็จะมีหนี้สินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแววต้องมากลับมาใช้ชีวิตที่กรุงกรุงเทพด้วยตัวเองเพื่อจะ
อืม
ความฝันเพื่อจะไปพาราลิมปิกปีสองพัน
เพราะโค้ชคนนั้นพูดไว้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เธอก็ได้เงินไปให้ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอาเงินกลับไปให้แม่แล้วนะ
ค่ะคือครั้งแรกที่ไทยแล้วก็เอากลับไป
อืม
แต่ก็มันไม่ได้มากมายแววก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพแววต้องมาทำงานที่กรุงเทพ
อ๋อ ทำงานอะไร
ตอนนั้นทำงานอยู่ประชาชื่นสี่สิบเงินเดือนเราจบกศนมสามเนาะ
จะเรียนต่อจบกศน
จบ
ไปสอบ
จบที่ที่ที่หยัดฝนนั่นแหละค่ะเขาให้เรียนแล้วก็ไปทำงานเงินเดือน
อืม
หกพัน เองตอนนั้น
ทำอะไร
ทำบริษัทเกี่ยวกับรับโทรศัพท์คุยทางโทรศัพท์เพราะว่าเราความรู้เราน้อยอะค่ะ ทำ หกพัน แต่ไม่พอต้องทำงานพิเศษต้องทำดอกไม้ประดิษฐ์ทำทุกอย่างเพื่อให้เราส่งเงินกลับบ้านเพราะว่าแววมีน้องสาว ต้องเรียนหนังสือค่ะ
ตอนนั้นเธอยังส่งน้องไหม
ส่งค่ะเพราะว่ายัง
ที่มาทำงานในกรุงเทพยังส่งน้อง
ใช่ส่งน้องค่ะทำงานแล้วก็เตรียมตัวเพื่อจะไปกีฬาต่อ มันมันเหมือนเราต้องหารายได้มาให้ได้เพื่อให้เราพอส่งเพราะว่าเงินเดือน หกพัน มันน้อยมากค่าหอ
เลี้ยงชีพเราด้วย
ค่ะเรา
ให้เราได้เล่นกีฬา
ค่ะแล้วก็ส่งกลับบ้านด้วยตอนนั้นมันมัน มันหนักมากๆสมัยนั้นนะคะต้องกว่าจะประสบความสำเร็จต้อง แต่ด้วยความที่พอสุดท้ายแววก็มามาเรียนอีกที่หนึ่งก็คือมูลนิธิส่งเสริมและพัฒนาคนพิการที่อำเภอปากเกร็ดค่ะก็ได้มีโอกาส
อืม ก็ต้องให้เครดิตเขา
ค่ะต้องต้องให้ที่นี่ก็เลยมาเรียน
อืม ให้โอกาส
โอกาสอีกรอบที่จังหวัดนนท์เพราะแววมาอยู่จังหวัดนนท์ก็มาเรียนพอมามาฝึกอาชีพที่นี่ก็เริ่ม เริ่ม เหมือนเริ่มเล่นกีฬาไปด้วยแล้วสุดท้ายก็ได้ติดพาราลิมปิกจริงๆที่ สองพันสี่ ตอนนั้นโนเนมแบบ ไม่ไม่ไม่มีใครคาดว่าครั้งแรกว่าจะได้เหรียญแต่แววได้เหรียญทองในแมตช์นั้นค่ะ
ครั้งแรก ไปครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
พาราลิมปิกแรก
ค่ะ
ที่โค้ชฮ่องกงเคยบอกฉันจะได้เห็นเธอในพาราลิมปิก
ค่ะ
เหรียญทองเลย
ค่ะ
เอ่อทุกวันนี้รวยนะ
พอ พอดูแลครอบครัวได้ค่ะไม่ลำบาก
สร้างบ้านให้แม่ยัง
ทำแล้วค่ะจ้างแล้ว สร้างบ้านให้แม่มีบ้านให้ตัวเองแล้วก็ ทุกคนมาอยู่กับแววหมดค่ะแววดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ถึงแม้ครั้งหนึ่งพ่อกับแม่เลิกกันแต่สุดท้ายบ้านปลายชีวิต เขา สูงวัยแล้วค่ะดูแลตัวเองไม่ได้ก็เอาพ่อกับแม่มาอยู่ทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดนนท์หมดเลยค่ะ
น้องสาวอ่ะ
ก็มาอยู่มาดูแล
เรียนจบ
จบนานแล้วค่ะจบจบแล้วก็ไม่ได้ทำงานเพราะว่า
อืม
คือ คือแววต้อง เพื่อให้เขามาดูแลพ่อแม่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่สำคัญ
ค่ะ
นี่ไงก็ให้เขามาดูแลพ่อแม่
ค่ะ
อ่าผู้หญิงคนนี้พี่แววจะทำงานเอง
ค่ะ
อ่ารายได้ประมาณนี้พอใช้ไหม ฮะ รอบนี้จะได้เท่าไหร่
<laughs>
เออเราไม่ต้องไปพูดซ้ำดีกว่า
คือรายต้องมีรายรายจ่ายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าลูกสาวก็
กำลังเรียน
น่าจะกำลังเรียนเรียนแล้วก็ น้องกำลังเรียนเกี่ยวกับความฝันของเขาอยากเป็นศิลปินค่ะเขาก็เลยเรียนตอนนี้เรียนอยู่ที่ครูอู่ดีเดนค่ะ
อืม
อ๋อเรียน
อ๋อ
กับน้องกับพี่มารีค่ะ
เต้น
อืม
อ๋อค่ะกับน้องมะลิลูกพี่ปอทฤษฎีค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
อืม
นี่ตอนนี้เป็นเสาหลักอีกครั้งหนึ่ง
คือเวลาที่ไม่ได้แข่งเนี่ย
กลับมาเป็นโคตรเสาเลยทีนี้
เวลาไม่ได้แข่งนี่แวว
เสาต้นหนา
แววทำอะไรมีธุรกิจอะไรไหม
<laughs>
ไม่มีค่ะก็ ก็จะมีห้องพัก
อืม
อยู่ที่เมืองทองธานีไว้สำหรับน้องสาว นิดๆหน่อยๆพอเขาดูแล น้อง
มีมีคอนโดด้วยพี่แววได้คอนโดด้วย
ดูแล คอนโด อ๋อใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เสนาเดเวล็อปเมนท์ที่เขาแจ้งเรามา
ใช่ ได้ได้ค่ะ
อ่ะตกลงให้ไหม
ให้ค่ะให้
ยืนยันใช่ไหมวิวแม่น้ำนะ อ่ะอย่างที่บอกกันนะอยากให้เขามีความสุข
แจ๋วเลย
ค่ะ
เขาประสานงานมาคุณยุ้ยเสนาเดเวล็อปเมนต์
ค่ะประธานมูลนิธิ เป็นประธานมูลนิธิที่แววเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ประธานเจ้าของ
อ่า
ที่นี่ค่ะ
นี่ อ่าเดอะมอลล์
บริษัทเดอะมอลล์ก็เป็น
กรุ๊ป
บริษัทเป็นเจ้านายค่ะเป็นผู้จ้างจ้างงานแววค่ะที่แววมีทุกวันนี้ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่ามีเงินเดือนจากบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปเนี่ยค่ะ
จ้างคน ที่อาจจะอภิการเราเรียกได้เราภูมิใจแล้วตอนนี้
ค่ะ
ไม่เห็นมีปัญหาเดอะมอลล์เขาจ้างงาน
จ้างคือเท่าที่แววจำได้ค่ะ
ให้เงินเดือนเธอ
ให้เงินเดือนเป็นบริษัทแรกที่ให้เงินเดือน เท่าที่จำได้เลยนะคะ ตอนปีสอง สองพัน
อืม
สี่ สองพัน สองพันเจ็ดค่ะที่ทำงาน
อืม
สองพันเจ็ด
อืม
สองพันแปด สองพันแปด ค่ะทำงาน
อืม
แล้วก็เป็นบริษัทเดียวที่
อืม
เริ่มจ้างคนพิการนักกีฬามาทำงาน แล้วก็สามารถให้ลาไปฝึกซ้อมได้ โดยยังได้เงินเดือนอยู่ค่ะ
เอ่อเขาจะจัดฉลองชัยให้เธอสิบเจ็ดกันยายน คือวันอังคารใช่ไหม
วันอังคารอังคาร
อังคารหน้า แล้วเขาจะมอบให้เธอขั้นต่ำหนึ่งล้าน เอาไหม
เอาค่ะ
ฮะ
เอาค่ะ
เอ่อเขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจที่สายสุนีจ๊ะนะ เป็นพนักงานเดอะมอลล์
ค่ะ เป็นพนักงานประจำด้วยนะคะ
พนักงานประจำเลย
ค่ะ เพราะว่า พูดเลยค่ะ ถ้าไม่มีทางบริษัทเดอะมอลล์ คุณภาพชีวิตของแววน่าจะลำบากนิดนึง เพราะว่าช่วงแรกเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ยังไม่มี คือเรายังไม่มีต้นทุนกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีเงินเดือน เลี้ยงตัวเองก่อน คือเบี้ยเลี้ยงส่วนของรัฐบาลก็จะ ถ้าเราติดทีมชาติเมื่อไหร่เราถึงจะได้เบี้ยเลี้ยงใช่ไหมคะ
อืม อืม
แต่ระหว่างทางที่เรายังไม่ถึง สมมติว่าแมตช์เอเชียนพาราเกมก็คือเอเชียนเกมเนี่ย เก็บตัวก็คือหกเดือนถึงจะได้ ระหว่างทางเนี้ยน่ะ
อ๋อระหว่างทางไม่มี
ไม่มีก็ได้จาก
ต้องเข้าช่วงเก็บตัว
ใช่ก็ได้จากบริษัท
อ๋อผมนึกว่าได้ตลอด
ไม่ค่ะ ต้องได้จากบริษัทเนี่ยค่ะ
เอาเพราะจะเป็นหล่อเลี้ยง
ค่ะ ก็คือจ้างงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ยังจ้างงานเพื่อน รุ่นน้องๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าชีวิตอะค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทางบริษัทเดอะมอลล์
เป็นพนักงานเดอะมอลล์ทั้งหมด
เดอะมอลล์เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ห้าสิบกว่าชีวิตเลย
ค่ะ
อ๋อให้โอกาส
ให้โอกาสค่ะ
แล้วก็ถ้าจะไปเอาความสามารถที่ซุกซ่อนอยู่ขึ้นมาก็ได้ เล่นกีฬาอย่างที่ว่านี้
ค่ะ
อันนี้เป็นพนักงานตัวอย่างของเดอะมอลล์ มอบล้านหนึ่งเลยนะอย่างต่ำนะเขาแจ้งมาอย่างนั้นนะ
ค่ะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
อ่าจะได้ไม่เปลี่ยนใจ เอ่อขอบคุณล่วงหน้านะ
ค่ะ
แต่กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติพี่ก็เดาว่าเธอก็จะรับแบบ อ่าไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ทยอยก็ได้ ใช่ไหม
จริงๆอ่ะผู้อยู่เบื้องหลังแววเยอะมากๆ
คือ
ก็
อันนี้ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ ก็อันแรกก็คือสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
คอยแบบดูแลคอย support ในด้านต่างๆ
อืม
ที่ประสานงานเกี่ยวกับทางกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
อืม
แล้วเราก็จะได้เงินจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติทุกวันนี้
คือเขาจริงๆเขามีการผลักดันนะ
ค่ะ คือสมาคมกีฬา
ยุคหนึ่งก็ไม่ได้ระดับนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม
เพราะว่ายุคนี้ก็
ยุคนี้เนี่ยถือว่าเท่าเทียมนะ
เท่าเทียมเพราะว่าในยุคสมาคมคนพิการกีฬาคนพิการก็คนพิการ
อืม เมื่อก่อนมันมันต่างกันมันแยกกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้มาแล้วเสร็จแล้วก็ก็จะด้วยด้วยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
อืม
ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะ support เรื่องการเก็บการเก็บตัวการส่งส่งแข่งขันอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งแข่งขัน
สิงห์
แล้วก็สิงห์สิงห์ก็จะเกี่ยว
เขาดูแลคนพิการมาตลอดกีฬาคนพิการ
ดูตลอดดูตลอดค่ะ แล้วก็ผลักดันหลาย ๆ ด้านตั้งแต่ท่านตอนนั้นนายสุจินันท์ภิรมย์ภักดี
อืม
คือ ทุกครั้งที่แววแข่งคนนี้หน่อยค่ะทุกครั้งที่แววจะแข่งแววก็จะอธิษฐานแล้วมองบนฟ้าว่าท่านมองดู
คุณนิดหน่อย อืม คุณจุตินันท์
ค่ะระลึกถึงท่านตลอดเลยแล้วก็ ขอท่านมองดูแล้วแววจะทำสำเร็จเหมือนครั้งหนึ่งที่ทุกครั้งที่แววได้เหรียญทองท่านก็จะมารอแล้วมากอดแต่คราวนี้ท่านไม่อยู่แต่ท่านก็ยังมี ลูกชายของท่านคือคุณต่อย
อืม
แล้ววันนั้นก็มีคุณหญิง
อืม
มาดูแล้วก็ได้กอดแทนนี้ค่ะก็คือแบบ ก็ทางสิงห์ก็จะสนับสนุนหลายๆด้านผลักดัน
นี่สิงห์เขาจะให้นักกีฬาทั้งหมดเนี่ยทีละ
ยี่สิบล้านค่ะ
ยี่สิบล้าน
ค่ะ
แต่จริงๆ สิงห์เนี่ยเขาสนับสนุนกีฬาคนพิการเลย
ค่ะ
ทำต่อเนื่อง ผลักดัน ให้ได้รับการยอมรับ และรอบนี้พาราลิมปิกแสดงความยินดีจริงๆไม่ใช่เฉพาะแววคนเดียวอันนี้เขาสถิติโลก ประเทศไทยทำผลงานที่ดีที่สุด ตั้งแต่เข้าร่วมพาราลิมปิกมา
เหรียญรวมได้เยอะที่สุดเลยคราวเนี้ย
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ดูโอ้ ตัวใหญ่เลย อยู่ฝรั่งเศสใช่ไหม
ค่ะ
ไทยแลนด์
คือ อย่างที่บอกอะเกินคาดค่ะแววก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะทำได้และที่สำคัญที่สุดอะเหมือนฟันดาบไปสี่คนได้ทั้งสี่คนแล้วแววโล่งใจด้วยนะคะคือเราไม่อยากให้คือเหมือนพี่อะทำได้แล้วน้องทำไม่ได้คือนึกสภาพเลยว่าเราไม่อยากแบบยิ้มเต็มปากเลยอะเพราะว่าถ้าน้องไม่ได้
อืม
ตอนนั้นนึกถึง
จนกระทั่งเขาได้ด้วยกัน
ใช่ก็เลยทำให้เราแบบยิ้มและมีความสุขมากๆที่น้อง น้องทำได้ก็คือให้เครดิตกับสมาคมวีลแชร์ฟันดาบคนพิการไทยเลยค่ะก็
อ่า
คือเราจะมีแบบเหมือนแววอะมีคนดูแลก็คือสมาคมวีลแชร์ฟันดาบก่อน
อืม
ดูแลก็คือเป็น
อืม
เป็นเป็นสมาคมหลักของของของเราแล้วต่อมาก็สมาคมกีฬา
อืม
กีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ย
อืม
แววก็มีที่ดูแลแววมีหลายอย่างก็คือสมาคมกีฬาจังหวัดนนท์แววอยู่จังหวัดนนท์ก็จะมีคนสมาคมกีฬาจังหวัดนนท์แล้วก็เทศบาลปากเกร็ดที่เขาจะมีการ support เทศบาลปากเกร็ดค่ะเขาจะ
อืม ปากเกร็ด
support เรื่องอุปกรณ์ทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนเหมือนหลายๆหน่วยงานที่ที่มาดูดูแลแวว
ก็ดีนะสังคมตื่นตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้ผลตอบแทน เป็นความภาคภูมิใจและ